สวัสดีครับ ผมนายนิธิพงษ์ช่างหล่อ รหัสนักศึกษา 5310060149 ครับ คลิปนี้จะมาทำคอจักรยานนะครับ ก่อนอื่นก็สร้าง part ขึ้นมานะครับ เลือกสเก็ตครับ ใส่วงกลมไปที่ top plane ครับ ใส่ diameter 40 มิลลิเมตรครับ แล้วก็ extrude มันขึ้นมา 50 มิลลิเมตรนะครับ ชวบต่อไปก็สร้าง center line นะครับ เลือกที่ insert sketch มองไม่เห็นเลยวะ แล้วก็ใช้คำสั่ง plane นะครับ เพื่อสร้าง plane ให้กับชิ้นงาน เลือกไปที่ insert ครับ แล้วก็ reference geometry เลือกที่ plane นะครับ เลือกที่เส้นกึ่งกลาง แล้วก็เลือกผิวบนนะครับ เลือกที่ความสัมพันธ์แบบ 90 องศา ก็จะได้ plane ชื่อว่า plane 1 ออกมานะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อไปก็ใช้คำสั่ง section view แล้วเราก็จะทำการวาดวงกลมในเพนนะครับ กลับหัวอยู่ว่าหัวเลือกไปที่เพนนะครับ แล้วก็ insert sketch กด A นะครับ ให้เป็น curve กดลงมาที่มุมเท่ากันครับ แล้วกด A อีกครั้งให้เป็น curve ลากปิดครับ ต่อไปก็กำหนดขนาดให้มันนะครับ R ด้านบนเป็น 15 18เป็น 15 ครับ R ข้างล่าง 18 ให้จุดนี้กับจุดนี้ห่างกัน 15 ครับกำหนด relation นะครับ อ๋อ สร้างเส้นศูนย์กลางก่อน กำหนด relation มันนะครับ ให้มัน ติดกัน จุดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เลือก ตรงจุดนี้ติดกับจุดนี้ เป็นอันเรียบร้อยครับ ต่อไปก็ กดให้มันเต็ม แล้วก็ไปที่ Right Plane นะครับ Insert Sketch ใน Right Plane นะครับ สร้างวงกลมขึ้นมาครับ รัศมี 35 กับ 45 นะครับ ครับ ต่อไปก็ สร้างสี่เหลี่ยม หนา 10 ครับ แล้วใช้คำสั่ง trim ครับ trim ใช้ power trim ครับ ตัดมันออกมาหมดเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ กำหนดขนาดครับ ตรงนี้ห่างกัน 55 ครับ สูงขึ้น 33 เอ้ย 35 ผิดครับ โทษทีครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็ เรียบร้อยครับ อ๋อ ลืมครับ ลืม extrude แล้วก็ extrude ครับ เลือกไปที่ mid plane ครับ 40 ครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปไปที่ right plane ครับ insert ครับ สร้าง center line ครับ กำหนดขนาดครับ นี้กับ นี้ครับ 10 องศาครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็ทำการ extrude ที่เราสร้างไว้ครับ เลือกเป็น up to body นะครับ แล้วเราก็เลือกพื้นผิวที่เราจะ extrude มัน ต่อไปเราก็เลือกแกนที่จะให้มันขึ้นไปปึ๊บ ใส่ครับ 7 องศาครับ กดถูกต้องครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็จะสร้างรูน็อต กดนี่ฮะ insert sketch ครับ diameter 6 เอ้ย รัศมี 6 นะครับ สร้างเส้นปิดครับ แล้วก็ตีมมันออกครับ เรียบร้อยครับ 1 เส้น ต่อไปด้านบนครับ ลักษณะเดียวกันครับ เป็นเหมือนกันครับ เสร็จครับ Extrude มันขึ้นมาครับ Extrude 10 มิลนะครับ ลักษณะเดียวกันข้างล่างด้วยครับ เรียบร้อยครับ
ปุ๋ยตาครู
Offset ครับ
ผักสด ผลไม้กันกับวันนี้
Reverse นะฮะ 5 มิลลิเมตรครับ Extrude cut ครับ
วันนี้เงาะก็หวานเงาะกรอบกัน
Extrude cut ลงไป
ที่ไหน
5 มิลครับแล้วก็ draft 7
แตงโม ลูกโตๆรสหวานกันที่
depth 5 ครับ draft 7
ตลาดก็หวานกันที่ไหน
เรียบร้อยครับ
มะม่วงสุกเราก็มีมาบริการกันที่วันนี้
ต่อไป hole wizard ครับ เจาะรู พื้นผิวนี้ครับ เลือก hole wizard ครับ Electric ครับ เลือกเป็น counterbore ครับ มาตรฐานดินครับ M8 Select all มีซ้ายโอเคครับ ต่อไปเลือก position ครับ โอเคครับ กดถูกครับ ถูกครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปเลือกที่นี้ฮะ hole wizard ครับ เลือกเป็น hole ครับ diameter 8 นะครับ โอเคครับ กดถูกเลยครับอ๋อยังครับ แก้ position ก่อน ไว้ที่กึ่งกลางนะครับ โอเคครับ ถูกครับ เรียบร้อยครับ ต่อไป select other ตรงนี้นะฮะ สร้างวงกลมครับ diameter 25นะแล้วก็ extrude cut ครับ เลือกไปที่ offset from surface นะครับ ที่พื้นผิวนี้ครับ ใส่ 5 มิลลิเมตรครับ กดถูกครับ เรียบร้อยฮะ อันนี้จะได้ระยะห่างขึ้นมา ต่อไปทำการ fillet ครับ 3 มิลลิเมตรครับ ที่ข้อต่อนะครับ ที่รอยต่อ ครับเรียบร้อยครับ แป๊บ ต่อไป1มิลลิเมตรนะครับ เลือกชิ้นงานครับ เรียบร้อยครับเป็นงานเสร็จสิ้นครับชิ้นงานนี้ ครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ